สวัสดีครับมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ กลับมาดูครับรถดำ ลงบ่อนะพี่น้อง บ่อลึกนะครับบ่อลึกห้าเมตรนะ ทางขึ้นแบบ ชันๆนะพี่น้อง มาดูครับใส่ดินเยอะๆนะครับใส่ดินเต็มกล่องนะจะขึ้นไหวหรือไม่ไหวนะ มาดูครับ รถดำก็วิ่งอยู่สองคันนะพี่น้อง นี่นะครับ ใส่ดินเต็มกล่องเลยนะครับ มาแล้วครับเสียหมี มาดูเจ้ายักษ์ฟ้าของเรานะพี่น้องว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่า ไป นี่ มาแล้วครับ อือ ไม่มีปัญหาครับ จิบจิบครับสำหรับแรงเจ้ายักษ์ฟ้าเหลือเฟือครับ มาดูเสียหมีบ้างร้อยเก้าห้านะเมื่อกี้สองร้อยสิบไปแล้วนะพี่น้อง มาดูนะครับร้อยเก้าห้า เจ้าเดก้า มาดูลีลาการขึ้นโบครับ ว่าจะโหดขนาดไหนนะพี่น้อง สำหรับ เจ้าเดก้า เสียหมีนะ ท่อลั่นแปรดๆนะ ต้องใส่ดินเยอะๆนะพี่น้อง อ่ะ ส่งสัญญาณแล้วครับแปรดแปรดแล้วครับ อ่ะ แปรดแปรดนะครับ โอ้ใส่ดินนิดเดียวเองครับ โอ้ไม่หนุกเลยครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวต้องออกเออ เออ ลั่นนะครับลั่น โอ้ถ้าใส่ดินเยอะกว่านี้น่าจะน่าจะสนุกนะพี่น้องโอ้น่าจะลั่น อีเดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวผมจะเอารถมาทำทางตรงนี้ใหม่บ้างเนี่ยเอาให้มันชันชัน
ตาน้ำพอดีเลย
นะเจอเจอ
ตาน้ำพอดีนะ
เจอน้ำไหม เออ อืมเดี๋ยวเอารถแมคโครมาทำทางตรงตรงนี้ใหม่ให้มันชันๆกว่านี้ ให้ขึ้นแบบชันๆเลยนะพี่น้องจะได้แพรดแพรด <laughs> โอ้ ผมทำทาง slope เกินไปพี่น้อง อืมมันเลยไม่ลั่น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวรู้ <laughs> อ้าวมาแล้วครับเจ้ายักษ์ เจ้าฮีโน่เมกาซีรีส์ห้าร้อย เจ้ายักษ์ยางเก้า สองร้อยสิบ เออ เดี๋ยวต้องบอกท่านโชเฟอร์ให้ใส่ดินเยอะๆนะพี่น้องจะได้ลั่นๆในคันนู้นน่ะ ไอเดก้านะครับ อืม อ่ะไป ใส่สี่ตังนะ ก็ใส่ดินนิดเดียวครับ โอ้ไม่พอกำลังหรอกครับแทบจะไม่ต้องกดคันเร่งนะคันนี้เนี่ย โอ้ไม่หนุกเลยครับ ใส่ดินรายน้อยเท แบบนี้ไม่สนุกดีครับ โอ้ บ่อลึกๆอย่างนี้นี่ต้องใส่ดินเยอะๆครับจะได้ ลั่นๆ โอ้ ใส่ดินแค่นี้จะไปสนุกอะไรมันไม่ลั่นดิ จัดไป เดี๋ยวบอกท่านโชเฟอร์นะใส่ดินเยอะๆนะ มันจะได้ลั่นๆนะพี่น้อง <laughs> อ้าว โอ้ ใส่ดินนิดเดียวเอง สี่ตากเอง โอ้ โอ้แพรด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  โอ้พอได้พอได้ครับพอได้ครับ โอ้ โอ้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ